แมบบ่เอาินสอสีหนูไปค่ะก็แค่จะยืมแป๊บเดียวเดี๋ยวก็คืนแล้วอืมหยิบของของตะวันไปเฉยๆนะเขาเรียกขโมยน้ำเมฆขโมยของคนอื่นตายไปต้องตกนรกน้ำเมฆนรกเหรอเหมือนอย่างในหนังสือไตรภูมิพระร่วงนี้หากใครทำดีก็จะได้ไปสวรรค์ใครทำชั่วก็ต้องตกนรก กลัว <c oughs> นะครับเมฆไม่อยากตกนรกใครเขียนคะเนี่ยมีนรกกับสวรรค์ด้วยพระยาลิไทยกรัสริยพระองค์หนึ่งในยุคสุขโขทยัยทรงเขียนหนังสือไตรภูมิพระร่วงไว้เพื่อเตือนใจให้ประชาชนได้รู้จักผิดชอบชั่วดีทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาม,มากเลยนำหลักธรรมมาเป็นแนวทางในการปกครองบ้านเมืองเรียกว่าทศพิษราชธรรมยังไงละ่ะคืออะไรล่ะคะคุณปู่ โทษสพิตรราชธรรมก็คือคุณธรรมสิิประการที่พระเจ้าแผ่นดินประพฤติปฏิบัติยังไงละ่ะมีทั้งการให้ทานรักษาศีลการบริจาคมีความซื่อตรงอ่อนโยนมีความเพียรไม่ถือโทษโกรธเคืองไม่เบียดเบียนมีความอดทนและเที่ยงธรรมครบสิทิประการพอดีใช่ไหมละม่ะเมฆพระปฐมบรมราชองคการของในหลวงรัชกาลที่9และรัชกาลที่ส๐ที่ว่าเจ้าครองแผ่นดินโดยธรรมก็คือคุณธรรมทั้งสิประการของพระมหากษัตริย์ ก็ดูแลคนไทยทั้งประเทศให้ร่มเย็นเป็นสุขยังไงล่ะเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าตะวันว่าสมัยนั้นเป็นยังไงเฮ้ได้แ <allocation> ต่เอามานี่ สนุโลพุทธศักราช1 9 0 5ที่นี่ที่ไหนเนี่ยทำไมไม่เห็นมีคนเลยนั่นสิเขาไปไหนกันหมดนะพี่สาวครับไปไหนกันมาหรอครับพวกเองไม่รู้เหรอว่าวันนี้เป็นวันพระข้ากับแม่ข้าก็เลยไปทำบุญแล้วก็ฟังเทศชาวบ้านเขาก็ไปกันทั่วทั้งหมู่บ้านพวกเองไม่ไปหรอือไปกันเยอะขนาดนี้ที่วัดสนุกหรือครับพี่สาวเ,ออเจ้าเนี่ยถามแปลก ไปวัดน่ะได้บุญอิ่มอกอิ่มใจเวลาฟังเทศพวกข้าก็จะได้รู้ถึงสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่ววันนี้บ้านเมืองเราอยู่กันอย่างสงบสุขเพราะพระยาลิไทยท่านสอนให้เรามีธรรมะเป็นเครื่องเตือนใจไม่ให้ทำชั่วและกลัวบาปตายไปจะได้ขึ้นสวรรค์ยังไงละ่ะพระยาลิไทยทรงสร้างวัดสร้างพระพุทธรูปไปทั่วเมืองพวกเราก็เหมือนมีที่พึ่งทางใจเตือนสติให้ทำดีบ้านเมืองทุกวันนี้ก็สงบสุข วันหน้าพวกเองก็ไปวัดกับข้าสิดีจังเลยค่ะว่าแต่วันพระหน้านคือเมื่อไหร่ล่ะคะโอ้แกงแก้วยังไม่ทันรู้คำตอบเลยพวกเราไปก่อนนะคะ วันพระน้าคุณปู่พาพวกเราไปวัดได้ไหมคะแต่วันอยากไปฟังเทศคะ่ะเมกด้วยเมกด้วยโอโ้เด็กๆอยากไปวัดกันด้วยเหรอเอาสิดีเลยไว้ปู่จะพาไปนะเย้พระยาลิไทยทรงใช้หลักพุทธศาสนาปกครองบ้านเมืองทรงเขียนหนังสือไตรภูมิพระร่วงเล่าเรื่องนรกสวรรค์ทําให้คนไม่กล้าทาชั่วเพราะกลัวตกนรกเมื่อทุกคนทําความดีบ้านเมืองก็จะเจริญรุ่งเรือง คุณปู่บอกว่าทศศพิทราชธรรมคือคุณธรรมสิบประการของพระมหากษัตริย์ทุกรพระองค์ประพฤตเป็นแบบอย่างในความดีมาตั้งแต่สมัยพระยาลิไทยจนถึงปัจจุบัน เดี๋ยวปู่เล่าเรื่องสนุกสนุกให้ฟังดีกว่าสุโไทยอีกหรือเปล่าเบื่อแล้วอะครับโอ้โหทุ่งนางเขียวขจีกว้างสุดๆไปเลยนั่นไงนั่นไงไอ้หนูพวกเองเห็นเรือนั่นไหมเรือนั่นมาจากพิษณุโลกใช่ไนหะอยุธยานี่น่าสนุกเนาะไปที่อื่นกันต่อเถอะจะบ้าหรอฉันว่ารากลับกันดีกว่า